เร็วๆ ไม่ต้องแนะนำ หมุนเลย
ตั้งใจดูมาก
ฉันอยากเป็นคนในปั่นๆนั่นน่ะ
คนปั่นเนาะไม่ใช่คนหยิบเหรอ
อยากเป็นคนปั่น จะได้ลุ้นด้วยไงแบบอะไรวะ เลขอะไรวะก๊อกแก๊ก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 เลขอะไรเลขอะไร ไม่ได้ชอบเปิดชอบความรู้สึกตอนแบบ
อ่า
เอายังหยุดยังหยุดหยุดยังหยุดเอ๊ะอะไรอะเลขอะไรอะอุ้ยแต่เราต้องถ่ายแบบอยู่นะ
นี่ไง เราเราต้องถ่ายแบบค่ะ
ยังไงดีล่ะ ยัง เชิญเจนิสไปหมุนได้ไหมคะแล้วเราต้องเล่นเองด้วยเว้ยมันถึงจะหมุนมันงวดนี้เอาละ
หนึ่งหนึ่งโอ้โห
ฮะ
ต้องหนึ่ง
ตอบหนึ่ง
ใครมันจะไปถูกบ้าหรือเปล่าหมุนยังไงให้เลขหนึ่งมันออกมาพร้อมกันทีเดียวสามอันนี่ในรอบกี่ปีเหรอ ฮะสิบปีมีมีไหมไหนเดี๋ยวจะไปดูสถิติใน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ
stat ความเป็นไปได้มันน้อยมากกี่เปอร์เซ็นต์เอามามาดีๆ ครั้งสุดท้ายเฮ้ย
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ว่ะทำไมว่าออกเลขรถเรา
ไปครบแล้วไปเข้าห้องน้ำไป
เร็วๆไม่ต้องแนะนำ หมุนเลย นี่เห็นไหมคนหมุนอะยิ้มอารมณ์เจาะสังเกตอะไรเขาละ
อุ้ยเลขออกมาแล้วเลขเลขสอง
ไปเราเดี๋ยวแสงหมดเรามาทำงานนี้ โอ้ย